สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องหวยเด็ดจัดไปนะฮะทุกท่านกันเลยนะครับยินดีด้วยนะฮะชุดสรุปนะครับเข้าสักทีนะฮะหลังจากที่ไม่เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับก็นี่แหละนะครับแล้วก็เข้าไปเน้นๆ5ตัวเดียวนะครับตัวรอง8เนาะเนี่ยให้ไปวงกลมสีแดงให้ไป25เสียดายออกมา15นะครับแต่ก็จับ15ให้อยู่นะครับก็มีหลายๆสูตรที่เข้านะครับเนาะอันนี้ก็คือในชุดสรุปนะใครเห็นใครนำไปซื้อก็ยินดีด้วยนะครับออมสินก็04ด้วยนะฮะยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวในงวดถัดไปก็ก่อนหวยออกสัก 3-4 วันเนาะได้ดูในชุดสรุปนะครับเนาะยังไงก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับเนาะก็ในมีหลายๆสูตรนะครับที่เข้าเนาะโดยเฉพาะในสูตรเก่าๆนี่เลยนะครับเนาะโดยเฉพาะในสูตรเก่าๆก็ผลที่ออกเลยเนาะผลที่ออกนะก็จะเป็นในที่ใน9 9 5 1ล่าง63เนาะ เลข63อยู่หน้าปกนะครับเนาะ ที่ผมบอกว่ามันเหมือนกันกับในปกก่อนเนี่ย63มันสลับกันเหมือนในงวดก่อนๆนะครับเนาะ เดี๋ยวรอปกสลากงวดนี้เนี่ยก็มานะครับแล้วก็เข้า นี่ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยเนาะใครที่นำไปซื้อนำไปจับนะครับเพราะว่ามันก็ให้เลขนี้มาก็มีหลายสูตรนะครับโดยเฉพาะในสูตรลับเนี่ย สูตรนี้เป็นสูตรบนเนาะเกือบ3ตัวแล้วนะครับเนาะถ้าจับดีๆเนี่ย นะครับแล้วก็เนี่ยสูตร499นี่สูตรนี้ก็ตัดเข้า15เนาะเนี่ยกลับหัวนะครับเนาะออก516เนาะมันเป็น5นะครับเป็น9เนาะมันเป็น951เนาะพลิกกลับหัวนิดเดียวเองนะครับเนาะสูตรนี้ก็หลุดนะ แล้วก็สูตรอะไรดีสูตรนี้ก็หลุดเนาะนะเนี่ย สูตรรวยไปนี่ก็ยังเอาอยู่นะครับเนี่ยมีเลขดังนะครับมีเลขดังเนาะอยู่ในเนี้ยนะครับเนี่ยสูตรนี้มักจะเป็นเลขดับนะฮะก็ถือว่าสูตรนี้ให้เลขไหนมาดิมักจะเอาอยู่หลายงวดแล้วนะครับก็เลยให้เป็นเลขดับไปซะเลยนะฮะเนาะส่วนดับล่างนะครับดับล่างออก63เนี่ยสูตรนี้ก็ดับอีกแล้วเนาะ2งวดติดแล้วนะครับเนาะงวดก่อนก็ไปหลุดในสูตรนี้นะครับเนาะงวดนี้ก็มาหลุดในสูตรนี้สงสัยจะในสูตรนี้จะเอามาเป็นเลขเด็ดแล้วนะครับเนาะในหลัก10ออก63เนาะ นะฮะก็มาออกในสูตรล่างเดินดีเนาะ63 36 15ด้วยเนาะแสดงว่าสูตรนี้เข้าบนล่างเลยนะฮะเนาะงวด1เนี่ยเกือบไม่ได้ลงสูตรนี้ให้แล้วนะครับเนาะหลายๆท่านนำสูตรนี้ไปจับก็ยินดีด้วยนะครับเนาะ ก็จะเป็นในสูตรเก่าๆนะครับใช้มาหลายปีแล้วนะครับเนาะสูตรนี้แหละจะลงควบคู่กันนะครับเนี่ยมีสูตรนี้สูตรนี้แล้วก็สูตรนี้เดี๋ยวได้ตามต่อนะครับแล้วก็หวยวันพุธนะฮะหวยวันพุธที่ผมบอกไว้นั่นแหละนะครับเนาะมันจะมีตารางเนี่ย ตารางวันพุธเนาะเนี่ยเหมือนในปี60เนี่ยมันก็ออกอยู่ในนี้นะเนี่ยเด่น5เนี่ยมาจับกันเนี่ย51นะครับ เนี่ยที่ผมเขียนให้นะเนาะมี51ด้วยนะสำหรับในที่หวยออกในวันพุธนะครับตารางวันพุธก็พุธสุดท้ายแล้วนะครับเนาะนะครับปีนี้พุธสุดท้ายแล้วนะฮะเนี่ย4ไม่มี4ดับมาทั้งปีก็ดับนะสำหรับในหวยวันพุธ นี่แหละนะครับ ก็5 6นะครับมันออก3ออก6 3เนาะแต่6ไปในหลัก10เนาะ5 1 5เนาะ5มาในหลักหน่วยเนาะ มันไม่ตามกันเลยนะครับเนาะไม่เหมือนในรอบก่อนๆนะครับแต่ก็มีตามมาจากในปี60เนาะมี6ก็มี5ก็มีนะฮะเนี่ยเขียนให้51นี่ นะครับเรายินดีด้วยนะใครที่นำไปจับนะครับนี่มีเด่น1เด่น2ด้วยนะครับ เนี่ยนำมาจับกันนี่ก็ได้ไม่กี่คู่เอง51 52แค่นี้นะครับถ้า5จะมา สูตรที่หลุดก็มีนะครับสูตรในหลักแสนหลักหมื่นเนาะได้แค่ใกล้เคียงนะครับสูตรนี้ก็หลุด2งวดติดแล้วเนาะนะครับเนาะ52นะฮะ แต่สูตรที่ลงควบคู่กันนะครับสูตรนี้นะครับผมจะลงควบคู่กันกับในสูตรนี้เนาะสูตรในหลักแสนหลักหมื่นนะครับเนี่ย มันไม่ออกเลขเดิมเนาะ นะครับเนาะเนี่ย4ตัวเนี้ยแต่มันมาออกตามสูตรนะครับเนาะสูตร51นะครับ เอายินดีด้วยนะฮะใครที่นำไปจับนะก็เดี๋ยวได้ตามในสูตรนี้กันก่อนนะครับในคลิปต่อไปแล้วกันนะในสูตรหลักแสน สูตรไหนอีกสูตรไหนอีกสูตร3ตัวสูตร2ตัวนะครับก็ ไม่เข้าเนาะ นะครับก็ในคลิปนี้นะฮะในคลิปนี้มีสูตรไหนอีก ปกสลากนะฮะในปกสลากนี่ ก็เอาพยัญชนะนะครับ นี่ พยัญชนะนะครับข้างหน้า4ตัวนะก็เป็นแจ้งเบาะแสข้างหลังเนี่ยเสพติดเนี่ย4ตัวนะครับแล้วก็นำตัวนี้บวกกันนะครับ0บวก0ได้0เพิ่มได้ไปเป็น1ก็มาในที่ที่1นะฮะ ก็สูตรนี้ทั้งปีนะครับหลุดเพียงงวดเดียวเอง นะครับ เนี่ย0กับ1ถ้า0มานะครับมันก็จะคู่กันกับเลขคี่นะครับเนี่ย ถ้า1มาก็คู่กันกับเลขคี่นะฮะ เนี่ย เด่นนะครับก็เนี่ย ก็มานะฮะใน15ในปกสลากเนาะ เพราะว่ามัน0มัน1เนี่ย0ก็เป็น03นะครับ01ออกเหมือนกันกับในต้นปีเลยนะครับเนาะ นะฮะเนี่ย เนาะเพราะว่ามันเป็น0เป็น1เหมือนกันมันก็เลยออก3ตัวถ้าเกิดว่ามันมี0มี1อีกเนี่ย ก็อาจจะซื้อตามในงวดนี้ก็ได้นะครับเนาะนะฮะลองดูในปกสลากล่าสุดเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับเนาะลองดูแล้วกันนะครับก็ ปกสลากก็ออกเกี่ยวกับคนดังอยู่นะครับ เนี่ย64เนาะอายุนะครับ เป็นอายุนะครับอายุ นะครับรัฐมนตรีนะครับกระทรวงยุติธรรมเนาะเพราะว่ามันปกสลากมันขึ้นตรงกับปวส ขึ้นตรงกับ กระทรวงยุติธรรมนะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับก็คือเกี่ยวกับกระทรวงยุติธรรมด้วยนะฮะอันนี้เป็น รัฐมนตรีเนาะเป็นวันเกิดนะฮะเป็นเดือนแล้วก็พศนะฮะนี่อายุ64เนาะมาลดแต้มเป็น63นะครับเนาะถ้าลดแต้ม63นี่มีอยู่นี้ นะครับปปสนะ88ไม่มีเลยนะฮะเนาะโดนหลอกซะแล้วนะครับโดนหลอกซะแล้วคิดว่ามี8นะ8ไม่มีเลยปวส8ไม่มีเลยนะฮะเนาะอ่ะเดี๋ยวว่ากันใหม่นะครับเนาะก็ยังไงใครอยากได้สูตรไหนนะฮะก็คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันนะใครอยากได้ในสูตรไหนก่อนเนาะเผื่อจะไปหาซื้อนะฮะสลากเนาะเผื่อจะได้ไปซื้อเป๋าตังหรือใครอยากได้6ตัวนะครับเนาะ6ตัวสูตร6ตัวไม่ไกลเลยนะฮะเนาะ สูตร6ตัวนะเดี๋ยวทำสูตรใหม่นะครับเนาะไม่รู้ใครอยากได้สูตรใหม่ไหมนะครับ สูตร6ตัว สูตรเก่านะครับไม่รู้ไปเข้ารางวัลไหนหรือเปล่านะครับเนาะ นะฮะ เนี่ยมันออกไปแล้วเนาะมาคำนวณย้อนหลังนะครับมันมาออกย้อนหลังเนาะเนี่ย ใครอยากได้ในสูตรนะครับ3ตัวเนาะ3ตัวนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้กันนะฮะเนี่ยอันนี้ ลงวันที่2ก็ไม่ใกล้นะครับเนาะ ก็ใครอยากได้สูตร6ตัวแบบนี้นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะฮะเป็นสูตรใหม่เนาะนะฮะ6ตัวตรงๆเป็นสูตรใหม่3งวดติดนะใครอยากได้ก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับเผื่อจะได้ไปหาจับหาซื้อเนาะกด6ตัวจะได้กดง่ายๆนะครับเนาะในเป๋าตังค์ นี่นะฮะเนี่ย เนาะ3ตัวนะครับเนาะสูตรนี้ นะก็มีแค่9มาตัวเดียวนะฮะเนาะ อ่ะยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆปังๆแล้วกันนะครับเนาะสำหรับในงวดถัดไปนะครับเนาะก็หวังว่าคลิปนี้นะฮะจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยเนาะยังไงชุดสรุปก็เดี๋ยวได้ดูกันนะครับเนาะก่อนวันหวยออก30 วันนะครับยังไงก็ยินดีด้วยนะครับในงวดนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ